ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ระวังเพจปลอม กรมการขนส่งทางบก รับทำใบขับขี่เร่งด่วนถูกกฎหมาย ผ่านเพจ Facebook Thai Driving License Service ใครที่กำลังมองหาทางลัดในการทำใบขับขี่จากเพจ Facebook โดยหวังว่าจะได้รับความรวดเร็วและสะดวกสบาย โปรดรู้ไว้เลยว่า เพจเหล่านั้นเป็นมิจฉาชีพ เพราะกรมการขนส่งทางบก ไม่มีนโยบายให้ประชาชนทำใบขับขี่ผ่านสื่อออนไลน์ใด ๆ ทั้งสิ้น ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถต้องดำเนินการด้วยตนเองทุกขั้นตอนที่สำนักงานขนส่งเท่านั้น ทั้งนี้ ปัจจุบันการดำเนินการด้านใบอนุญาตขับรถทุกชนิด ทั้งการขอใหม่และการต่ออายุ กรมการขนส่งทางบก มีบริการจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ซึ่งสามารถเลือกสำนักงานขนส่ง วันที่ และเวลาที่สะดวกได้ด้วยตนเอง ใบขับขี่ของจริงไม่มีเพจ Facebook ไหนที่รับจ้างทำได้ ตรวจสอบข้อมูลโดยกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม